ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 24 มกราคม 2564 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเที่ยงคืนนี้กันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงคืนของวันนี้ เคยสนจะคว้าธีราทร เบนิเตส แยกทางกับไชนีสซูเปอร์ลีกเฉยเลย โดยกันนี้นะผมราฟาเอล เบนิเตสกุนซือมากประสบการณ์ชาวสเปน ผ่านการคุมทีมหลายทีมดังระดับโลกอย่างทางลิเวอร์พูล เชลซี เรอัลมาดริดเคยมีข่าวนะครับผมเชื่อมโยงในการเจรจาคว้าตัวโกอุ้มธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยจากทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในช่วงปีที่ผ่านมา ซึ่งล่าสุดราฟาเอล เบนิเตสคนนี้ได้แยกทางกับทางต้าเหลียนอี้ฟางทีมดังแห่งศึกไชนีสซูเปอร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยหนึ่งเหตุผลจากสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งเป็นการยินยอมของทั้งสองฝ่ายนั่นเอง โดยเขาก็ได้ออกมาแถลงข่าวมาว่าผมเนี่ยกับสโมสรนั้นมีการทำงานอย่างหนักนะเรามีความสุขเรามีการพูดคุยเรื่องสัญญาด้วยกันทุกอย่างเปลี่ยนไปโปรเจกต์หลายอย่างของเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากผลกระทบทางการเงินจากสถานการณ์โควิด -19 นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็มีกฎต่างๆมากมายที่ยากมากยิ่งขึ้นคุณไม่สามารถซื้อผู้เล่นตามที่คุณต้องการได้แต่ในที่สุดผมก็ได้อยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวมากยิ่งขึ้นนะ ทางนี้ราฟาเอล เบนิเตสเคยเป็นข่าวยื่นข้อเสนอจำนวนมหาศาลนะครับผมเพื่อจะคว้าตัวธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยจากทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเข้ามาเสริมแกร่งทางฝั่งซ้ายของทางสโมสรต้าเหลียนอี้ฟางก่อนที่โกอุ้มคนนี้จะตัดสินใจอนาคตบอกปัดทุกข้อเสนอเพื่อที่เขาจะอยู่ลุยศึกเจลีกกันต่อไปในที่ญี่ปุ่นในฤดูกาล 2021 นี้พร้อมกับได้รับสัญญาฉบับใหม่กับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนั่นเอง ไปนะว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าเบนิเตสก็ไปเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาจะแยกทางกับทางไชนีสซูเปอร์ลีกซะอย่างนั้น ก็เรามาดูกันต่อไปก็แล้วกันนะผมติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกนะฮะเชียร์นิชิโนะเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันต่อไปนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ อยู่ซัปโปโรไม่รุ่งไปพุ่งกับเอลีกออสเตรเลีย โดยกันนี้ทางริคุดานซากินะฮะแข้งกองกลางตัวรุกวัย 20 ปีชาวญี่ปุ่นคนนี้อดีตเพื่อนร่วมทีมเจชนาธิปสงกสินที่ย้ายมาจากทางสโมสรฟุตบอลฮอกไกโดคอนเซเลซัปโปโรไปโลดแล่นในเอลีกของออสเตรเลียกับสโมสรฟุตบอลบริสเบนโรอาจัดการซัดประตูแรกในลีกต่างแดนได้สำเร็จโดยช่วยยิงประตูแรกนะฮะช่วยทีมเดินหน้าบุกคว้าชัยเหนือคู่แข่งนอกบ้านไปแบบฉิวเฉียด 2-1 กันเลยทีเดียว โดยดิดดาวรุ่งของทางซัปโปโรนั้นย้ายมาร่วมทีมบริสเบนโรอานะฮะตั้งแต่ปลายปี 2020 ลงสนามกับทางต้นสังกัดใหม่ไปแล้วถึง 3 เกมออกสตาร์ทในฐานะผู้เล่นตัวจริงทุกเกมโดยในช่วงฤดูกาล 2020 นี้กับทางซัปโปโรนั้นแข้งดาวรุ่งรายนี้ไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามมากมายสักเท่าไหร่นักคือลงสนามไปเพียงแค่ 3 เกมในฐานะตัวสำรองจึงเลือกตัดสินใจมาหาประสบการณ์การค้าแข้งต่างแดนเพื่อเสริมความสามารถของตนเอง โดยงานนี้สำหรับทางริคุดานซากินะฮะแข้งกองกลางตัวรุกวัย 20 ปี ผ่านการเล่นฟุตบอลอาชีพที่ญี่ปุ่นมาทั้งหมด 14 เกม โดย 11 เกมนั้นเป็นการลงเล่นในฟุตบอลถ้วยทั้ง 2 รายการ และอีก 3 เกมเป็นการลงเล่นในลีกในฐานะตัวสำรอง ทั้งนี้แข้งดาวรุ่งรายนี้เคยผ่านการติดทีมเยาวชน 18 ปี ทีมชาติญี่ปุ่นมาแล้วในช่วงก่อนหน้านี้ โอ้โหนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็อยู่ซัปโปโรไม่รุ่งนะผมก็ขอย้ายไปที่เอลีกของออสเตรเลียก็แล้วกัน งานนี้ต้องรอดูกันต่อไปว่าเขาคนนี้จะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ความรู้สึกแฟนบอลเวียดนามถึงโค้ชซิโก้หลังพาทีมคว้า 3 แต้มแรกสำเร็จ โดยงานที่ทางโค้ชซิโก้นะผมเกียรติศักดิ์เสนาเมือง อดีตทางกุนซือทีมชาติไทย ประเดิมชัยชนะครั้งแรกสำเร็จบนเวทีวีลีกลีกสุดของทางเวียดนามโดยการนำทัพฮองอัญญาลาย เปิดบ้านพลิกแซงชนะซองลำเหนงอันไป 2-1 เป็นชัยชนะต่อหน้าแฟนบอลที่เวียดนามมากถึง 12,000 คน โดยเรามาดูกันดีกว่าว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนั้นเขาว่าอย่างไรกันบ้าง หลังจากที่ทางโค้ชซิโก้นั้นสามารถพาทีมเอาชนะไปได้นะฮะในเกมนี้ เริ่มจากคอมเมนต์ที่ 1 โค้ชระดับ professional จริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะฮะฉันหวังว่าโค้ชซิโก้เนี่ยจะพาทีมฮองอัญญาลายเก็บชัยชนะเช่นนี้ไปทุกนัดนะ คอมเมนต์ต่อมานะฮะฮองอัญญาลายเกือบจะแพ้ซองลำเหนงอันแล้วหากมีจำนวนคนที่เท่ากันแต่ก็ยังดีที่ชนะ เมโมวิชเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเขาดูเชื่องช้าไปหน่อยการส่งบอลยาวไปกองหน้าทำได้ช้าไม่แม่นยำกองหน้าต่างชาติยังไม่มีไหวพริบมากพอหวังว่าโค้ชซิโก้นั้นจะได้เห็นและนำไปปรับปรุงแก้ไข คอมเมนต์ต่อมาผลการแข่งขันกับชัยชนะครั้งนี้จะทำให้ทีมมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะบรรยากาศการเชียร์จะยิ่งมีเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปด้วย คอมเมนต์ต่อมาเกมหน้าขอชนะสัก 3-0 ได้ไหม คอมเมนต์ต่อมาชนะก็จริงแต่รูปแบบการยิงยังเล่นทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักหวังว่าจะได้รับการปรับปรุงแก้ไข คอมเมนต์ต่อมาหวังว่าฮองอัญญาลายนั้นจะมีการยกระดับที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะ คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยฮองอัญญาลาย คอมเมนต์ต่อมารู้สึกน่ายินดีมีความสุขกับทางชัยชนะนอนหลับฝันดีแล้วคืนนี้ คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีกับชัยชนะในครั้งแรกของทางฮองอัญญาลายด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมาหวังว่าพวกคุณจะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น คอมเมนต์ต่อมาขอให้ฮองอัญญาลายประสบความสำเร็จในฤดูกาลใหม่นี้ คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยมากครับแต่แผงมิดฟิลด์ต้องดีกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมา ยินดีด้วยครับแต่การป้องกันยังทำได้ไม่ดีพอ คอมเมนต์ต่อมาชัยชนะที่มาด้วยโชคแท้ๆและคอมเมนต์ต่อมานะฮะคอมเมนต์สุดท้ายก็บอกว่ายินดีด้วยกับชัยชนะของทีม สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางโค้ชซิโก้นั้นมีคิวนำทัพฮองอัญญาลายนะฮะเปิดบ้านพบกับทางบินดินในวันที่ 31 มกราคมจะเตะกันเวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปเช่นเดิมโอ้โหเป็นว่างานนี้ทางแฟนๆของโค้ชซิโก้อยู่ที่อยู่เวียดนามนะฮะก็ถือว่าช่วยกันมาคอมเมนต์แล้วก็แสดงความดีใจกับทีมและก็แสดงความชื่นชอบโค้ชซิโก้คนนี้ที่คุมทีมฮองอัญญาลายนั้นสามารถเอาชนะไปได้นั่นเองครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ระนองได้ข่าวดีมีสปอนเซอร์หนุนลุยไทยลีก 2 ในช่วงโควิด -19 โดยกันนี้เหมืองแร่ดินขาว MRD ให้การสนับสนุนนะฮะแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดสู้ศึกไทยลีก 2 ในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 นี้ในช่วงวิกฤตการณ์โควิด -19 โดยข่าวดีของทีมแกรนด์อันดามันระนองนั้น น้องใหม่แห่งศึกไทยลีก 2 ในฤดูกาล 2021 นี้ล่าสุดตัวแทนจากทางบริษัท MRD นำมาโดยคุณสมจิตสารนัยผู้จัดการทีมและก็คุณพรศักดิ์แก้วถาวรเลขาธิการหอการค้าจังหวัดระนองมอบเงินสนับสนุนให้กับทางสโมสรแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดโดยมีสจ.แดงวรานนท์เกริ่นศิลป์ประธานสโมสรและก็จีโน่ปองภพเกริ่นศิลป์รองประธานสโมสรเป็นผู้รับมอบนั่นเองครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ช่วยกันนะฮะต้องรอดไปให้ได้ศึกโควิด -19 ในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ชลบุรีและก็ตราดยื่นสบคจังหวัดขอผ่อนปลนให้ใช้สนามเตะไทยลีกได้ไหม โดยจากกรณีที่ทางสบคและก็รัฐบาลยังกำหนดให้พื้นที่ 5 จังหวัดอย่างชลบุรีระยองจันทบุรีตราดและก็สมุทรสาครเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะฮะและก็ยังไม่สามารถใช้สนามกีฬาเพื่อทำการแข่งขันได้ส่งผลให้3สโมสรในศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกอย่างทางชลบุรี FC ระยอง FC และก็ตราด FC จะไม่สามารถใช้สนามการแข่งขันฟุตบอลลีกได้เลยแม้ว่าทางสบคจะอนุมัติให้ฟุตบอลลีกสามารถกลับมาแข่งขันกันได้แล้วก็ตามเพราะทั้ง 5 จังหวัดนั้นยังเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดจะทำให้อาจจะต้องไปหาสนามกลางในการแข่งขันนอกเขตพื้นที่จนกว่าจะผ่อนปรนตามมาตรการการควบคุมนั่นเอง โดยที่ทางศศิสิงโตทองนะครับผู้จัดการทีมชลบุรี FC ได้เผยถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวมาว่าจากที่ได้มีการศึกษาหารือกับทีมไทยลีกว่าสโมสรต้องทำอย่างไรในกรณีนี้ ซึ่งทางคุณกรวีก็ได้มาบอกแนวทางก็คือเบื้องต้นให้สโมสรทำหนังสือแจ้งขอผ่อนปรนใช้สนามกีฬากับทางสบคของจังหวัดซะก่อนว่าจังหวัดจะสามารถผ่อนปรนให้ได้ใช้ได้หรือไม่ซึ่งคาดกันว่าจะทราบผลสัปดาห์หน้านั่นเอง ส่วนด้านเสียโจ้นะฮะชนะพงศ์ศรีคงอยู่ผู้ช่วยผู้จัดการทีมตราด FC เปิดเผยมาว่าตราดเองก็ได้มีการส่งหนังสือเพื่อจะยื่นเรื่องขอให้ทางสบคจังหวัดตราดนั้นเพื่อจะผ่อนปรนตามมาตรการการควบคุมของจังหวัดเช่นเดียวกับทางชลบุรีซึ่งเราหวังว่าทางสบคและก็ผู้ว่า อนุมัติให้กับเรานั้นได้ใช้สนามกีฬาเพื่อทำการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกเช่นกันเอาเป็นว่างานนี้นะผมก็ยังอยู่ในช่วงนะฮะการยื่นผ่อนปรนก่อนเพราะไม่อย่างนั้น3สโมสรนี้อาจจะต้องขี่รถเข้าไปแข่งที่สนามกลางในกรุงเทพมหานครก็อาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นค่าที่พักค่าอะไรก็ตามแต่ทำให้ความสะดวกสบายของนักเตะนั้นอาจจะลดลงไปเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นแล้วต้องรอดูกันต่อไปว่าทางสบคจะว่าอย่างไรก็ต้องลุ้นให้ทางสบคนั้นอนุญาตก็แล้วกันนะผมไม่อย่างนั้นคงจะเตะฟุตบอลไม่สนุกอย่างแน่นอนและนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 24 มกราคม 2564 โดยฉบับครั่งฟุตบอลไทยครับ